ได้แล้วอย่าไปตีบนพื้นนะ
โอ้โห ตีลังกา เอาตี โอ้ย โอ้โห โอ้โห
หอมตีบนที่นอนได้แต่อย่าตีลังกาบนพื้นนะ
น่ามันเก่งมาก
อ๋อท่านี้แหละสวยรอดูนะ มีกระโดดตีด้วย ระวัง
โอ้โห
กลัวแล้วเกิน
ฮึบ
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่ไปเริ่มใหม่เร็ว
หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้า
เอาเร็วๆเริ่มใหม่ ฮึบ
เอาที่
โอ้โหมันหมดแรงแล้วเนี่ย
เอามาใหม่หนึ่งสอง สาม
วันทูที่โอ้โห มันหมดแรงแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นะ
เจ็บ เจ็บบัดดี
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม ไปได้
แอดแอดอะไร
โอ้ย
คอเรต เออ เก่งมาก เอาใหม่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้า
One two three go ปี๊ด โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอด